สวัสดีครับ วันนี้เราจะเที่ยวเกาะกูดกันเราไปปีเตอร์แพนรีสอร์ท ดีครับนี่ก็เวลาจะตี 4แล้วครับ เดี๋ยวจะออกเดินทางไปตราดกัน ตัวละครเป็นไงครบไหมตัวละคร พร้อมไหม ตัวละครพร้อมตื่นไหมตัวละครอ่ะ
ไม่ได้นอนเลยฮะ
ฮะ ยังไม่นอนเลยฮะต่างคนต่าง2 ชั่วโมงชั่วโมงนึงทั้งนั้น เดี๋ยวรู้กันวันนี้ไปลุยสวัสดีครับ วันนี้เราจะเที่ยวเกาะกูดกันเราไปปีเตอร์แพนรีสอร์ท ตอนนี้เราอยู่มอเตอร์เวย์ชลบุรีวันนี้มี character ครับ <laughs> นี่ครับคนถือไฟครับนี่ ดูวันนี้มีคนไปเที่ยวของเราด้านหลังเห็นปะ สวัสดีครับสวัสดีครับเวกัสเวกัส bye bye นะเวกัสโอเคครับเดี๋ยวไปเจอที่เกาะกูดเลยขับกันครับ ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานที่จอดเรือแล้วท่าเรือ ที่จะไปปีเตอร์แพนรีสอร์ท แต่ฟ้าก็ครึ้มอยู่นะตอนนี้เหมือนฝนจะตกอยู่นะแต่ทะเลตอนนี้มันก็ เหมือนอยู่ตรงฝั่งมั้งมันก็เลยแบบครึ้มๆ วันนี้ตอนนี้มาถ่ายตรงนี้มันก็ได้ถ่ายใกล้ๆก็ได้ถอดแมสคุยได้นะครับแต่ว่าโทษทีเมื่อเช้าๆมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจุกจิกเพราะว่ารีบกันมาตั้งแต่ออกมาจากบ้านตี 3กันตี 4แล้วขับรถกันมา ผมขับมาคนเดียวด้วยก็เลย ให้ช่างกล้องหลับผมคุยเบอร์โทษทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายอีกทีตอนขึ้นเรือ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูรีสอร์ท ปีเตอร์แพนรีสอร์ทกันว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ถึงที่หมายแล้วพี่ เป็นไงบ้าง ความรู้สึก
ง่วงฮะ
นี่แก๊งเด็กแก๊งเรานะวันนี้
อ๋อคลิปเหรอ โอ้โหคลินิกก็บอกหน้าตึงตั้งนาน
เดอะแก๊งเดอะแก๊ง เดี๋ยววันนี้เราไปกินอาหารงานมาดูวันนี้มีอะไรกินบ้างดู เฮ้ย อาหารไม่แย่นะ ใช้ได้อาหารใช้ได้เลยนะ ใช้ได้อาหารใช้ได้มีขนมจีน มีแกงเขียวหวาน น้ำยากะทิป่า ปลาทอดกระเทียม โอ้โห ไข่เจียวกุ้ง สปาเกตตี้ แฮม ไส้กรอก นั่นนาเก็ต ไหวไหมครับวันนี้ ไหวเขาจะตาลอยนะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับผมวันนี้
วันนี้จะเป็นไปดำน้ำที่แหลมเจดีค่ะ
ครับ
แทนกิจกรรมไปน้ำตกค่ะ เพราะว่าปกติเราจะไปที่น้ำตกคลองเจ้าแทนค่ะ
ครับ
ช่วงนี้น้ำตกไม่ค่อยมีน้ำใช่ค่ะกลัวลูกค้าเบื่อหากิจกรรมให้ลูกค้าทำค่ะ
อ๋อก็เลยไปดำน้ำแทนได้วันนี้ อ๋อครับครับ
แล้วก็3:30ถึง5 โมงเย็นวันนี้จะมีอาหารว่างนะคะ
ครับ ครับ
อาหารว่างของเราวันนี้จะเป็นเซตยำวุ้นเส้นทะเลปอเปี๊ยะทอดขนมจีบค่ะ
อื
แล้วก็อาหารเย็นจะเริ่ม6:30ถึง2
ม
ทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ
เป็นเซตบาร์บีคิวค่ะ
เราทำเองแบบหรือว่าเขาทำให้ครับ
บาร์บีคิวจะเป็นย่างไม้แล้ว
อ๋อไปย่างไม้แล้วโอเคครับ
ใช่ตอนเย็นลูกค้าสามารถนั่งโต๊ะได้เฉยๆเลยอยากได้อะไรเรียกน้องได้เลยค่ะ
อ๋อครับผม
จะมาเสิร์ฟที่โต๊ะค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็2 ทุ่มก็จะมีโชว์ควงกระบองไฟตรงด้านหน้าบาร์ด้านนู้นนะคะ
อ๋อหน้าบาร์ตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะเป็นพวกค็อกเทลอะไรพวกนั้นก็มีใช่ไหมตรงนั้น
บาร์จะอยู่ทางด้านนู้นค่ะเปิดบริการตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันนะคะ
อ๋อครับ อ๋อครับผม ครับ
ส่วนตรงนี้น้ำสมุนไพรชากาแฟโอวัลตินไอศครีมลูกค้าสามารถทานได้ทั้งวันนะคะจนกว่าจะหมดค่ะ
อ๋อครับผม
ส่วนด้านนู้นเป็นซุ้มกิจกรรมนะคะ ถ้าลูกค้าอยากพายเรือคายักลูกค้าสามารถแจ้ง staff เสื้อแดงได้เลยนะคะ
อ๋อครับมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
พายได้ ไม่มีค่ะ สามารถพายได้ตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นค่ะ
อ๋อฟรี
ได้ทั้งทะเลและก็คลองเลยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ในส่วนของการทำความสะอาดห้องนะคะ
ครับ
เราจะไม่เข้าห้องของลูกค้าก่อนได้รับอนุญาตค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการทำความสะอาดห้อง
อ๋อครับ
หรือต้องการอะไรเพิ่มเติมสามารถแจ้งที่หน้าเคาน์เตอร์หรือพนักงานเสื้อเขียวได้ค่ะเคาน์เตอร์ของเราจะเปิดบริการตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง4ทุ่มของทุกวันนะคะ
ครับ แล้วแผนพรุ่งนี้อะครับ
พรุ่งนี้ก็จะมีเป็นดำน้ำค่ะ แต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะคะ ว่าจะเป็นช่วงไหน
อ๋อเป็นช่วงไหน
จะมี 2 รอบค่ะ รอบเช้ากับรอบบ่ายขึ้นอยู่กับเรือของรีสอร์ทด้วย
ครับ แล้วสภาพอากาศด้วยเปล่าครับ
ฝนตกก็ไปได้ค่ะแต่
ไปได้ใช่ไหมครับ
น้ำก็จะขุ่นนิดนึง
อ๋อน้ำก็จะขุ่นครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ เป็น
เบรคฟาสต์กี่โมงอะครับ
เริ่ม7:30ถึง10 โมงค่ะใช่ก็จะเป็นบุฟเฟ่ทั่วไป
7:30 ถึง10 โมงครับ
แล้วก็จะมี station ไข่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับดูเรากินวันนี้ครับอาหารวันนี้
่
ยังลกครับวันนี้ ซัดกันไม่เหลือแรงเลยครับ หิวแล้วเดี๋ยวผมพวกเราไปเปลี่ยนเสื้อกันแล้วเดี๋ยวมาเล่นน้ำดีกว่า อากาศกำลังดีเลยเดี๋ยวลงเล่นน้ำกันไป
Day 2.
นี่มาซ้อมครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน เมื่อกี้แวะเข้าไปทำห้องน้ำมา
ไปทำภารกิจลับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ กิ่งไม้ปาดตูด
กิ่งไม้หรือ
ครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกาะกูดระหว่างเกาะกูดเกาะช้างนะครับผม มาดำน้ำกัน snorkeling ประมาณ2 ชั่วโมง จ้า peace ไปวัยรุ่นอเมริกา ดำน้ำปะ
A few moments later.
เออดี
ใช้ได้นะ
แจ่ม
แล้วเขาบริการดีด้วยนะ
พี่ว่าพี่ชอบปูนี้มากกว่าอีก เออปูม้า
ปูทะเล ปูทะเลจะกินก็ต่อเราก็เป็นไข่ มันมีดีแค่ไข่ไงแต่เนื้อมัน
หวาน
ต้มน้ำหน่อยมา
ทำไมคนมันไม่แบ่ง
หอยสกิดหอยสกิด
หอยเชลล์ก็มีนะ เห็นไหม
มึงชูหน่อย
เชลล์ กุ้งธรรมดาแต่มันซอสทอดมะขาม หัวอร่อย ถูกมากนะ2 วัน 7,400เอง แหลมเลย